ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 25 พฤษภาคม พศ 2567 กราบสวัสดี FC ทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับเช้านี้ก็มีงัวโคมแม่ลูกมาแบ่งพี่น้องอยู่หลายโคมครับพี่น้องครับ เป็นงัวส่งฟรี200 กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไกลก็200 กิโลเมตรก็จะส่งครับโดยปกติก็จะส่งทั่วประเทศแหละครับพี่น้องครับถ้าเอาหลายโคมหรือว่ายก เป็นราคายกผมจะส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานนะครับแต่ว่าถ้าเอาหน่อยโคมผมก็ส่งฟรีให้ได้แค่200 กิโลต้องเข้าใจตามนี้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้เสียเป็น2คลิปเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่า งัวมันก็บ่หลายโคมหรอกครับพี่น้องครับแต่ว่าช่องเฮาเป็นช่องน้อยๆถ้าถ่ายรวดเดียวหลายโคมบางที่ FC ก็เมืองบ่จบคลิปอะครับพี่น้องครับมันมีหลายราคาประมาณนี้ไหมครับทั้งสีราคายกราคาแยกครับเอาคลิปแรกนี่ก่อนครับ มีแม่ลูกสวยๆครับเป็นร้อยเลี้ยงเลยแหละครับพี่น้องครับ เป็นโคมเลี้ยงนี่เป็นแม่ลูกเมีย ลูกตัวที่สองนะครับอายุ2 เดือนกว่า ลูกสาวโบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่สูง135บวกลบ2นี่ครับพี่น้องครับ มึงชัดๆครับพี่น้อง แม่น้ำลึงดีเลยครับลูกสาวนี่ไปจดเป็นงัวเอฟได้ครับนี่ครับหนังหยูดปูดปันหมูหน่อยครับน้ำนมแม่ดีครับนี่ครับกกหางเงินแสนครับ แต่ว่าก็ ราคาบ่แพงเลยครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี่มองขายเอาไป 22,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับบริการส่งฟรีให้อย่างที่กล่าวไว้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ ห่างดีครับพี่น้องครับ ห่างดีหน้าตาดีทั้งแม่ทั้งลูก นี่ครับตัวลูกสาว มึงจะชัดลูกสาวครับลูกสาวน้ำเรื่องดีครับพี่น้อง บัดนี้โคมต่อไปครับเป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองเช่นกันครับ แม่สูง140บวกลบ2นะครับพี่น้องครับลูกไส้ อายุ5 เดือนครับ อันนี้โคมนี่ เจ้าของเก่าเพิ่นแจ้งมาว่าแม่ทับได้2 เดือนนะครับพี่น้องครับทั้งนั้นทั้งนี้เอาไปรุ่นทองเอาครับพี่น้องครับผมบ่ตรวจหรอกครับผมขาย ในราคาแม่ลูกให้แบ่งให้ถึกๆเลยครับพี่น้องครับเอาไปในราคา 21,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับบริการ ส่งฟรีให้เช่นกันครับพี่น้องครับ นี่มันจะชัดครับพี่น้องครับพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับงวดชุดนี้พ่อเลี้ยงเลยครับ ได้แม่พันธุ์ สดๆจ่ายลูกนี่ครับจ่ายลูกนี่ถือว่าโอเช่ทุกโตครับพี่น้องครับ นี่บัดนี้ถ้าพ่อแม่พี่น้อง ยก2โคมนะครับพี่น้องครับเอาไปในราคาแชร์ 40,000 บาทเพียงครับนี่ถ้าราคายก2โคมผมส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานเลยครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าแยกนี่ก็ต้องกราบขออภัยครับเฮาส่งฟรีได้แค่200 กิโลครับถ้าแยกนะครับพี่น้องครับแต่2โคมเฮาตัดหัวลงให้เลยครับราคาครับพี่น้องครับ 40,000 บาทเพียงครับ ได้งัว ร้อยกลางๆร้อยเลี้ยง งามก็ถือว่างามในเกรดของเพิ่นแหละครับพี่น้องครับนี่ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงเลยครับพี่น้องครับสียกสีแยกได้เหมือนครับงัวคอกเดียวกันเหรอครับพี่น้องครับ นี่ครับงัวคอกเดียวกัน นี่บักเทิงนี่ก็เอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มงัวไทยเลยครับงัวไทยงัวไทยกลาง เพราะว่าเราตัวบูบูตัวใหญ่ดีครับ นี่ครับชุดนี้ผ่านไปแล้วครับ วันนี้มาเมืองให้ไรของพ่อครับนานๆมาที่เด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดหาควายไทยสายอนุรักษ์ เป็นแม่ลูกผู้ควายลูกแรกเด้อครับแม่สูง125เนี่ยครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกไส้อายุ2 เดือน นี่ครับตัวแม่เพิ่น สำหรับหมองขายเลยครับเอาไปในแชร์17,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้ใดหาควายไทยเนาะครับไปเลี้ยงครับ ถ้าเลี้ยงร้อยนี่บ่ต้องไปคิดหยังหลายครับเลี้ยงดันไส้เนี่ยอย่างเดียวครับพี่น้องครับ นี่ครับเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ก็ได้ นี่แม่ลูกผู้ควายลูกแรก ควายไทยเด้อครับพี่น้องแค่17,000 บาทเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาได้ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับกฎกติกาข้างคอกก็เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ มั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้ กะจองโทรมาเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับเห็นคลิปเราโทรมาเลยครับพี่น้องครับมาโทรมาพูดคุยกับผมได้เลยครับ จัดให้ได้ทั่วประเทศครับ ว่าจะคุยกันลงโต ตกลงกันได้เฮาก็จะส่งให้ได้ทั่วประเทศครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ